เชิญครับ
คือดิฉันมีนิดเดียวนะคะดิฉันมี2ประเด็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกระทู้สดนะคะ ประการแรกนะคะดิฉันอยากจะเรียนถามท่านประธานนะคะในเรื่องของการจับสลากเพื่อที่จะเลือกกระทู้ที่จะให้ท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีมาตอบนะคะดิฉันไม่ทราบว่าวิธีการจับสลากเนี่ยเราจับสลากกันยังไงใครเป็นคนจับสลากนะคะดิฉันเองก็เคยยื่นกระทู้สดนะคะแล้วปรากฏว่า จับสลากไม่ได้นะคะทีนี้กระทู้สดเนี่ยมันก็คือเรื่องด่วนนะคะถ้าหากว่าจับสลากไม่ได้เนี่ยคราวต่อไปก็จับไม่ได้อีกเรื่องที่มันด่วนมันก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่ด่วนนะคะตรงนี้ดิฉันจึงอยากจะเรียนถามท่านประธานนะคะว่าขั้นตอนในการที่จะเลือกกระทู้สดหรือการจับสลากเนี่ยขั้นตอนเป็นอย่างไรนะคะประการที่สองเนี่ยค่ะคือดิฉันอยากจะเรียนว่าดิฉันเองนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่รู้สึกดีใจที่ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิงนะคะแล้วดิฉัน อยากจะขออภัยท่านวุฒิสมาชิกนะคะคุณหมอเปรมที่พูดในเรื่องเกี่ยวกับที่ท่านนายกเอาลูกมาที่ทำเนียบฉันคิดว่าความเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะทำหน้าที่แม่ไปด้วยพร้อมๆกันนะคะอย่างไรก็ดีสิ่งที่ท่านจะพูดต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของการตอบกระทู้ของท่านนายกรัฐมนตรี ฉันคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะอย่างที่เพื่อนๆสมาชิกพูดไปแล้วเรายังไม่เห็นท่านนายกรัฐมนตรี มาที่วุฒิสภาเพื่อมาตอบคำถามของท่านวุฒิสมาชิกนะคะฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะในเมื่อสภามีหน้าที่ที่จะตรวจสอบนะคะการทำหน้าที่ของรัฐบาลหรือสอบถามนะคะ การดำเนินการต่างๆเนี่ยแต่ท่านนายกไม่เคยมานะคะฉันคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่ฉันอยากจะตั้งข้อสังเกตนะคะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ท่านนายกรัฐมนตรีตอบคำถามเนี่ยท่านนายกอาจจะโชคดีนะคะที่ท่านมีรัฐมนตรีหลายท่านที่ช่วยตอบแทนอย่างไรก็ดีนะคะในฐานะของความเป็นนายกรัฐมนตรีหลายๆเรื่องท่านควรที่จะตอบคำถามด้วยตัวเองนะคะท่านควรที่จะมาที่สภาแห่งนี้นะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ย ท่านจะไม่มีความสง่างามหรืออาจจะถูกมองว่าท่านไม่เห็นคุณค่า ของวุฒิสภาชุดนี้นะคะท่านประธานคะเราคงได้ทราบนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้รับการยกย่องชื่นชมจากต่างประเทศมากมายอย่างไรก็ดีการทำหน้าที่นะคะในประเทศนะคะการทำหน้าที่ต่อไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนหรือวุฒิสภาเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าการได้รับการยกย่องในต่างประเทศเสียอีกนะคะถ้าหากว่าท่านมาเพื่อที่จะตอบคำถามเพื่อที่จะรับฟัง คำถามหรือข้อกังวลหรือข้อห่วงใยต่างๆของสมาชิกฉันเชื่อว่าท่านเป็นคนเก่งนะคะ อายุไม่มากน่าที่จะสามารถที่จะดำเนินการหรือสั่งการเพื่อที่จะให้มีการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะคะเป็นธรรมตรงนี้ดิฉันจึงอยากจะฝากไว้นะคะเช่นเดียวกับทุกท่านนะคะแล้วก็ดิฉันจึงหวังนะคะว่าต่อไปเนี่ยเมื่อมีกระทู้ที่ถามตรงถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะให้เกียรติกับสภาวุฒิสภาและจะมาตอบคำถามด้วยตัวเองค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ